สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่โรงแรม The Emerald เสียใจกับคนที่ไม่ได้มามาก เพราะว่ามื้อนี้อสอนหน่งจัดเต็มมากสุดยอดเลย ลองไม่เชื่อลองดูตรงนี้ แน่นอนไวน์คนละแก้ว โอเคทำไป สุดยอดเลย
ช้างนี่มันได้นะ
ที่สำคัญคือฟรีเคลียร์นะ โอเค ด้วยความปรารถนาดีจากอสอนหน่ง37 จบนะ เคลียร์มากเลย จบ บ๊ายบาย
โอ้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  ออกไปมองโลกที่มันกว้างใหญ่ เผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้าย ที่ท้าทายหัวใจคนโอ้ จะทำความฝันให้มันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะดีหรือร้าย จะมากมายสักเท่าไร ขอแค่ในวันนี้เรายังไม่หยุดเดินแม้เส้นทางความฝันจะไกลสักเท่าไรแม้จะเหนื่อยจะล้ายังไงจะไม่ท้อจะขอลองดูสักครั้ง ดูสักครั้ง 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 No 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 no.
ถอยหลังด้วย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ถ่ายรอดมันออกจากตั้งเวลายัง
ไม่ได้ตั้งถ่ายวิดีโอ
ยินดีด้วยครับ
ยืนมือ
เอาเน่เน่
ได้ครับได้ครับ อาซอน ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้คือวันเกิดของพี่หน่อง37 ตอนนี้เรากำลัง happy birthday กันที่นี่ สุดยอดจริงๆเลย เค้กนี้อร่อยมากด้วยการอภินันทนาการจากพี่เอ๋นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย ขอให้พี่หน่องอายุมั่นขวัญยืน
เป็นหมื่น
ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จน เจอเนื้อคู่สักทีนะจ๊ะ
หมื่นปี
หรือเปล่าอย่างนี้ต้องกอดหรือเปล่า
ไม่ต้อง กอดทางนู้น
เฮ้ยกูเอา เฮ้ยอวยพรอวยพรอวยพร
อวยพรหน่อยเบาผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวอวยพรหน่อย
คุยกับกูทุกวัน
คุยทุกวัน
แอบแอบ
ซุ่มนี่หว่าปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีหน้า
สรุปใจกูต้องปีไหนอะ
สักปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับขอให้มีความ
บอกปีไหนนี่ไม่ได้ลงเลย
Thank you อันนี้ใครเนี่ยเอ๋อ่ะ
ช่วยโอยคนนึงได้ป่ะ
เราจะอวยพร
ขอให้ได้ขอให้โดน อยากได้อยากโดนอะไรก็อันนั้นแหละ นะ มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีครับนี่เป็นวันเกิดของพี่หน่อง37นะครับ เราอยากจะทราบความรู้สึกดีๆของพี่หน่อง37พูดเกี่ยวกับวันเกิดของตัวเองแล้วก็ความสุขสบายที่เราอยู่กันมา10 กว่าปีในซุ้มสีน้ำเงินของเรานะครับ
กูไม่ได้อยู่กับมึง
เชิญเอ้า
ก็บอกว่ากูอยู่สบายมา10 ปีกูไม่ได้อยู่กับมึง
เดี๋ยวก่อนครับ
มึงมาหมดทุกอย่างเลย
เราออกสื่อเนี่ยเราต้องเฟซนิดหนึ่งเราต้องเฟซนิดหนึ่งโอเค3 2 1สวัสดีครับนี่เป็นวันเกิดของพี่หน่อง37นะครับในงานซุ้มสีน้ำเงินด้วยกันพร้อมกันที่โรงแรมเดียวก็เราอยากจะทราบความรู้สึกของพี่หน่อง37ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเพื่อนๆและพี่ๆในกลุ่มครับ
ก็ดีใจขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้มีเค้กวันเกิดมาให้ เนาะ แล้วก็อะไรนะ ปีนี้มาไม่ถึง30ปีหน้าไม่มี พร้อมใจกันมาเกิน ปีหน้าโอเคเลยอะมีอีก
สุดยอดสัญญาแล้วครับว่าปีหน้าเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายสิ
เอาไปบายค่ะ
ผมมาจากอุบลครับ จริงๆจริงๆแล้วผมไม่ชอบ Socialcam นะครับ จริงๆจริงๆผมมาจากอุบลผมมาถึงก่อนคนที่กรุงเทพพี่ก็คิดดูแล้วกันแค่นี้แค่นี้ ไหวป่ะไม่ไหวกันโหลก โอเคนะ เคลียร์เคลียร์จริงๆแล้วผมไม่ชอบ Socialcam จริงๆผมไม่อยากออก จริงๆนะครับ โอเค พอนะพอนะจบเคลียร์เปล่าไม่เคลียร์ของหลอด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ถ่ายแต่วิดีโอนั่นแหละ
พี่ทัศน์มีเฟซ
จะมานะคะ
ลองคุยกับแต้วก็ได้
เดี๋ยวอ้อนกำลังจะมา
วันนี้38จะมาเต็มๆ
เยอะ เราจะล้างประวัติศาสตร์จากปีที่แล้วที่มาแค่3 คน ปีนี้เราจะมาเยอะมาก
ตอนนี้5แล้วนะ
ตอนนี้5แล้วเดี๋ยวจะมา6แล้ว
ถ้าเราจะทำเยอะ36
เชอรี่ไง
ฮะ
เชอรี่ไง1 2 3
36มีกูคนเดียว
36นะต้องลง
อาจารย์จากใจ36
ก็อยากให้เพื่อนๆมา แต่เพื่อนๆมีครอบครัวกันหมดแล้วเลยมาไม่ได้
เหลือโสดอยู่คนเดียวค่ะเหลือโสด
จบปะ
ก็โสดอยู่คนเดียวไงก็เลยมาได้โอเคนะ แค่มาก็ชื่นใจแล้วล่ะนะ
ฝากถึงพวกที่ไม่มาหน่อย
สมน้ำหน้ามึง นี่เขามาจากต่างจังหวัดนะ นี่ก็จากสมุทรสาครยังกล้ามาเลยกล้ากันหน่อยหมวกมือกูตามได้
ใช่ โอ้ร้องใหญ่เลยง่วงแล้ว
ขอให้น้องๆพี่ๆทุกคนมีความสุขครับ
ฝากถึงคนที่ไม่มาหน่อยพี่
คนที่ไม่มาก็ขอให้มีความสุข
โอเคครับ
สวยเลยงานนี้
น้องๆปีหน้าไอ้คนที่ไม่มาเนี่ยขอให้มาด้วยนะนี่เป็นคำสั่ง
ฝากถึงพี่อัก
พี่อักอย่าลืมผมรออยู่ พี่อักพี่ยอดพี่นันผมรออยู่นะโอเคปีหน้าเจอกันใหม่
ฝากถึงน้องส้มน้องเมย์ใช่ไหมคะไม่ยอมมากัน
ไปทำ
ทำด้วยทำไม่ยอมโทรศัพท์เลย
พี่น้อง
ทุกคนนะคะสามไหมเรามาเจอกัน
ถ้ามาปีหน้าจะดูให้
ไม่ดู ปีหน้าอย่ามาปีหน้าคือถ้าดูก็ค่าครูเต็มค่ะนะคะไม่มีการกุศล
คนงกเลยอะ
ถ้าใครอยากจะแบบว่านั่นนะคะก็อุปการะสิคะ
กำลังหาอยู่ค่ะ
หาอยู่
อุปการะเด็ก14แทนได้ป่ะ
อ๋ออันนั้นจะเจอข้อหาพรากผู้เยาว์นะที่ไม่พามาวันนี้ก็น่าจะรู้ดีนะ
ดังๆหน่อย
น้ำเงินนะครับงานสีน้ำเงินแฟมิลี่ก็คนที่มาร่วมงานนะครับผม มาเรื่อยๆปีต่อไปก็ขอให้มากันอีกนะครับผม คนที่ไม่มาก็ขอให้มากันในปีต่อไปครับครับ
ดีใจครับที่ได้มาจริงๆแล้วว่าจะไม่มาแล้วนะ เพราะว่าจะมาเอาโทรศัพท์เลยต้องมา สุดท้ายแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้
มาปีหน้า
ปีหน้าเจอใหม่ สวัสดีครับ
เฮ้ยหนู
ไม่มามาปีหน้ามานะคะ
เช็คไหมยัง เช็คค่ะ
เอา
คนที่ไม่มา คุณพลาดแล้วล่ะไม่ได้มางานนี้
นี่
จริง confirm
จริง พี่จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบนะครับ Socialcam ผมไม่ชอบจริงๆเลย จบป่ะ แน่นอนพวกไม่มานี่ปีหน้าขอให้มานะพี่ จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบ Socialcam พี่จริง ๆ แล้วแฟนๆเพจเนี่ยผมอยากกรีดหน้าโชว์เหมือนในวัดดาวนะจริงๆมันไม่ได้ แค่นี้นะ รักนะ
จุ๊จุ๊จุ๊
จุ๊บจุ๊บ
เสียงอะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ